สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้ครับบรรยากาศสองโมงครึ่งครับพี่น้องครับ แดดกำลังออกครับเมื่อเช้านี้ก็แดดแห้งแล้วตอนนี้ก็มีก้อนเมฆมาสลัวสลัวนะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับอยู่คอกงัวพ่อน้อยนะครับสวัสดีครับพ่อน้อยครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศสองโมงครึ่งนะครับมื้อนี้พ่อน้อยมีงัวมาแบ่งปันทั้งหมดสามตัวเนาะพอเนาะ
สามตัว
นะครับตอนหน้าพี่น้องครับเป็นแม่สาววัยหนึ่งปีสามเดือนครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับพ่อน้อยเปิดแค่สามหมื่นสามพันนะพอเนาะตัวแรก
สามหมื่นสาม
นะครับกับงัวแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องอยู่ในคอกเดี๋ยวเสียเอาทยอยออกมาให้พี่น้องเบิ่งครับตอนลูกเพิ่นหนาอ้วนนะครับ ของงัวพ่อน้อยอยู่บ้านนาถาวรครับตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ยืนเฉิดงามงามพี่น้องเอ๋ยตัวนี้หู้พร้อม นะครับเป็นแม่สาววัยหนึ่งปีสามเดือน อ่ะเดี๋ยวเราจะเบิ่งงัวแต่ละตัวน้ำกันครับก็จะเริ่มจากแม่สาวก่อนนะพอเนาะ
เออแม่สาวก่อน
งามงามพี่น้อง ตัวแรกครับเป็นงัวบรามันลูกผสมครับแม่สาววัยหนึ่งปีสามเดือนครับพี่น้องครับตัวแรกพ่อน้อยเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันต่อรองไหนนะพอเนาะ
ต่อรองได้
ส่งฟรีล่ะ
ตรงพี่ลอยโล
ร้อยโลสามหมื่นสามพันพี่น้อง นะครับ
อืม
สาวหนึ่งปีสามเดือนพี่น้อง เพิ่นก็สิคิดฮอดแม่อยู่แล้วครับเพิ่งแยกแม่มาได้ เอาไปแล้วพุ่น <laughs> หมาเลียนผ่านแล้วพี่น้อง แยกแม่มาจากมือแล้วครับพ่อ
สองหมื่นนี่แหละ
สองมือแล้วนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นท้องแล้ว เอานี่ครับสามหมื่นสามพันต่อรองได้นะครับ ขีบหูดำครับจมูกสีดำหน้าโหนกงามครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง นะครับหูประมาณเพียงปากนะครับเด้อ นี่ครับ ยีหลาคืองามแต่สูงเท่าไรพอ
ร้อยสามสิบห้านี่แหละเอ้า
ร้อยสามสิบห้าเนาะเอาบวกไปกันเนาะพอเนาะ
อ่า บวกกัน
ร้อยสามสิบห้าไปห้าร้อยสามแปดอยู่ในล่างเลยพี่น้อง นะครับตัวใหญ่อยู่เด้ นะครับประมาณร้อยสามสิบห้าถ้าผมเอาไปเปะนะครับผมกะประมาณร้อยสามสิบเจ็ดครับ <laughs> เอา สามหมื่นสามนะครับนาโหนกงามเพิ่นในแท่งดังเราบ่พอ
บ่
บ่ได้แท่งนะใส่คุ้มไว้
บ่ได้ บ่ได้แค่
ใส่เมาไว้ นะครับเล็บหนาปกติครับเล็บหลังปกติครับพี่น้องครับหนังหนาขวัญจับอยู่มองนังครับขาทกขาถอนพอหน่อยประกันจักมือพ่อ
สิบห้ามือ
สิบห้ามือ
อืม
ทรงพี่ก็ร้อยโลนะพอเนาะ
เออส่งพี่ลอยโล
เอาพี่น้องสามหมื่นสาม โทรมาต่อพ่อหน่อยนะครับเด้องามเด้องวดตัว อนาคตใหญ่นะครับเด้อ <laughs> หนึ่งปีสามเดือนครับ
อืม
ตอนนี้สูงร้อยวันร้อยสามเจ็ดงวดตัวนี้มีอยู่ครับอาจจะร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ พอหน่อยเพิ่นว่าแม่เพิ่นงามคักบ่พอ
งามคักแล้วแม่
บ่เอามานำเอามาเด้อพอเด้อ
จะไปเอาอยู่มื้อนี้
นี่ละ <laughs> ถ่าชมนุ่มกันท้องยักเดือนละพอต้น
ห้าเดือนเลย
ห้าเดือนนาน ผมว่าคือบ่เอาแม่มาน้ำผมว่า
อืม
<laughs> อ่ะเพศดำนะครับ พ่วงหางดำนุ่มจากเต่าเนาะอ่ะเบิ่งทรงมันสีเต่าบ่มีติ่งเนาะเนาะ
มันมีติง
เอานะครับตัวแรก แม่สาว วัยปีกว่าๆครับพี่น้อง สามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับต่อรองไหลทรงฟรีร้อยกิโลนะพอเนาะ
ส่งพี่ร้อยโล
ขาถกขาถอนประกันให้สิบห้ามือนะครับ
สิบหาเมื่อ
ครับกระดูกสุดดูกจมพอหน่อยเบิ่งให้แล้วครับพี่น้องครับแข้งขา
เบิ่งให้แล้วว่าสุดว่าจมดอก
นี่ <laughs> ประกันได้ครับพี่น้องพอหน่อยเพิ่นเอาเบิ่งให้เบิดครับเก่งพี่น้องเรื่องมั่วนี่ครับหน้าโหนกงามจมูกดำคีบหูดำครับ ฟันจับอยู่หมองนังครับน้ำครับน้ำลากีบเล็บขอเท่าครับ เชื่องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดอยากได้แม่เพิ่นกะถ้าติดตามรับชมครับพี่น้องครับท้องห้าเดือนละแม่เพิ่น อ่ะ ตัวนี้ สามหมื่นสามตัวแรกนะครับอ่ะพี่จ้าเบาทาแดดนะครับ นี่หน้าโหนกโหนกตัวใหญ่ๆสิ นะครับแบ่งปันแม่สาวครับ นี่คือสื่อมันน้ำบาทนะพี่น้องกระทางกระสือเข้าบ่ได้ดอก คันเข่าไปน้ำบอลเขาก็จะห้องแพงได้แม่สาว
ห้องแพงนะ
<laughs> แพงนะพอเนาะ
ห้องแพงนะ
อันนี้มันน้ำบานได้พี่น้องน้ำบานพอหน่อย แบ่งปันเขาจะมาน้ำบาน อ่ะ นี่ครับเป็นเครื่องดำนะครับเอาเบื้องหลังพี่จ้าเบื้องให้หลังให้ได้บอก อ่ะเพศดำนะครับพ่วงหางดำเอา ขนาดย่างยังเฉิดเลยว่าตัวนี้ อีละ แดดออกกับลูก ต่อไปครับไปเบิ่งงัวแม่ลูกครับพ่อบัดเนาะเป็นแม่ลูกลูกแม่ครับบัดนี้
อืมง้อว่าลูกว่ะ
ต่อไปครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับพี่น้องสังเกตลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่นนี่แบบอ้วนเลยนะครับพี่น้องครับลูกเพิ่นตันๆอ้วนๆนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับ ลูกอ้วนๆหนาๆสิครับพ่อน้อยเปิดจักบาทพ่อ
หกหมื่น
เปิดไว้หกหมื่นพี่น้องหกหมื่น นะครับลูกเพิ่นดีแห้งนะพ่อเนาะ
ลูกดีแห้งหลาย
อู้ลูกเพิ่นพี่น้องนะตึบเลยนะครับแม่สูงเลยพ่อ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้านะครับงัวลูกใดครับพ่อครับ
ว่าสองยืนนี่แหละ
ลูกที่สองยืน ลูกเพิ่นนี่นะตึบเลยพี่น้องนะครับหัวลุ้นธรรมชาติพ่อพ่อ
ว่าล้นธรรมศาสตร์
อ่านี่ครับหนังนะพี่น้องอ้วนนะครับน้าพี่จาจับไห้เบิงเบิงบันท้ายเด้อเบิงมือพี่จาเด้อ อ้วนปันใด นะครับโค่นหางเปพ่วงอ่าเพศดำนะครับ คือลูกเพิ่นดีครับพี่น้อง นี่ครับหกหมื่นห้องนะครับต่อรองได้ นี่คือลูกเพิ่นนะครับไว้หาเดือนนะพอเนาะ
ไปหาเดือน
อ่ะลุ้นธรรมชาติครับ ต่อไปเบิงแม่เพิ่นครับแม่สูงร้อย สามหานะพอเนาะ
สูงร้อยสามหา
สามหาบวกเลยครับง้อลูกสองยืนผสมบ่ครับแม่เพิ่น
สงสัยอันจักสมบ้านสมบ่ได้ถามเจ้าของ
บ่ได้แน่ใจ
บ่ได้แน่ใจ
บ่แน่ใจครับพี่น้องอาจจะสมมากก็ได้นะครับเพราะว่าลูกเพิ่นปลูกยังกินนมอยู่บ่
ลูกยังกินนมอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่จอย <laughs> ลูกกินนมบ่จอยอ่ะเบิ่งแม่เพิ่นครับพี่น้องใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงปลายเขาแต่งให้แล้วครับ กีบเล็บขอเท่าปกตินมสีเต่ามีติงด้านหลังสองติงครับหน่อยๆซ้ำเม็ด อ่าสีแมงวัน นะครับควบนี่หกหมื่นนะครับพอหน่อยห้องมาเด้อพี่น้องต่อรองกันได้อยู่ดอก
ต่อรองได้
ผู้ใดอยากได้ลูกนั่นนะนี่เบิ่งถ่ายรถเลย อู้ดูดีแห้งพี่น้องยาวอันลัด ลูกไว้หาเดือนเนาะพอเนาะหัวลุ้นธรรมชาติ
ห้าเดือน
ฝึกออกคอกไหมครับเปียกอยู่พี่น้อง อ่ะเบื้องหน้าตาลูกมันครับหัวลุ้นธรรมชาติครับคลิปหูดำนะครับว่าได้สนเข้านะครับเนาะ นี่ครับ หูอยู่ดอก หลังปูนแตกขยาเลย ขาทุกขาถอนพอประกันให้นะพอเนาะ
กันให้สิบห้ามือ
สิบห้ามือ เพศแม่เป็นสีดำพ่วงหางดำ ยังกินนมอยู่ตอนนี้ ป้าโถ ให้ลูกปวดเถอะเนาะโต ไปไปหาแม่ก่อน นะครับเพื่อนกับพ่แน่ใจว่าแม่เพิ่นสมมาหรือยังนะครับ ลูกห้าเดือน มีโอกาสที่จะท้องมานำก็ได้ <laughs> อ่ะยืนหาแม่ นะหูเด้อพี่น้องผมหกหมื่น ส่งฟรีร้อยกิโล
ร้อยโล
พอ ขาทุกขาถอนพอประกันจักมือครับ
สิบห้ามือ
ที่ผ่ามือ โอ้ผมมังลูกคนไหลนะพอเนาะ
อืม
อู้หนาแห้งพี่น้องเลย
ดูจบดีหลาย
หนาแห้งนะครับผู้หนังคอเพิ่น อ่ะเล็บเล็บพอเท่าปกติครับ อ่ะแม่เพิ่นสูงร้อยสามหาครับ นมสีเต่ามีติ่งด้านหลังสองติ่งนะครับเด้อเอา ลูกก็สิไปกินหญ้าครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งออกคอกใหม่
อืม
นะครับเพิ่งออกคอกใหม่ บรรยากาศเศร้าๆครับ อ่ะป้องมาพอ <laughs> อ่ะฟังนี่ของแม่เพิ่น มาพี่ลูกว่าพี่มาเออจังกิน ไปเกี่ยวหญ้าใส่แต่พอมาให้เพิ่น
ทงหน้าคนละ
โอ้หญ้ายัง
หาปลูกแน่
หญ้าลูซี่
ดูสิ
โอ้เอา นะครับหนังหนาดีครับลูกเพิ่น หกหมื่นครับสองตัวนี้แม่ลูกลูกเม ลูกหนาจากสี่นะครับสนใจกระโทรมาหาพ่อหน่อยครับมีแม่สาวกับ แม่ลูกนะครับมาฝากพี่น้อง สองชุดมือนี้ นะครับค่าทุกค่าท้อนพ่อหน่อยประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกไว้นะพอเนาะ
กันให้ทั้งแม่ทั้งลูกละ
โอ้สิกินยาพอเพิ่นออกของใหม่ อ่ะครับมือนี้ครับมีมาแบ่งปันทั้งหมดสองชุดครับแม่สาวกับอ่าง่วแม่ลูกครับสนใจตัวใดโทรหาพ่อน้อยครับอยู่บ้านหน้าทวรครับตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเฟซบุ๊กไลน์บ่มีครับเน้นโทรนะพ่อเนาะ
เน้นโทษอย่างเดียว
โทรอย่างเดียวหรือมาเบิ่งหน้าคอกกันเลยครับพี่น้องอยู่บ้านนาทวร อยู่เส้นทางหลังที่ว่าการอำเภอนะครับเด้อเอา สำหรับคลิปนี้ครับเช้านี้พี่จ่าปทุมราชครับพ่อน้อยครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ